สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ญาญ่าการ์เด้นค่ะ อี พี นี้เปิดแบ่ง ฝักโชคเก้าชั้นด่างนะคะ ตัวนี้จะเป็นเชื้อของสีม่วงเลือดม่วงจี๊ดนะคะ นี่ความทั้งความด่างแล้วก็สี ถ้าความเย็นเย็นมากกว่านี้นะคะ สีเขาจะเป็นสีที่จี๊ดมากๆเลย อ่าอันนี้ก็จะเป็นความด่างของเขา ใบหนาดีมากนะคะ ใบหนาดีมาก อ่าวันนี้มีแบ่งมีแบ่งฝักนี้นะคะ ใหญ่มากใหญ่มากแล้วก็ อุ้ยใหญ่จริงๆอ่ะเดี๋ยวรอให้เมล็ดเด้งเยอะกว่านี้ก่อนนะคะ นุชจะทำการจัดส่งให้นะคะ บีบเอาเมล็ดที่อยู่ด้านในนะคะ ไปทำการเพาะ บางเมล็ดเขาจะมีสองเมล็ดก็มีสามเมล็ดก็มีนะคะ เมล็ดเดียวก็มีนะคะ เมื่อก่อนก็จะก็จะขายเป็นที่สิบเมล็ดประมาณสักสามร้อยกว่าบาทค่ะ อ่า อันนี้ก็แบ่งปันไปเลยให้ฝักนี้นะคะ เอาไปที่ห้าร้อยนะคะ ห้าร้อยส่งฟรีนะคะ ฝักใหญ่มาก ใครสนใจนะคะ ก็สามารถแจ้งนุชได้ค่ะ ศูนย์หกสี่ สี่เจ็ดแปด เจ็ดเก้าเก้าห้า นะคะ หรือจะแคปส่งให้นุชทางไลน์นะคะ ก็จะสะดวกและรวดเร็วค่ะ อ่า อันนี้นุชก็จะทำการห่อไว้นะคะ ทำการห่อถุงไว้ให้เพื่อป้องกันไม่ให้พวกหนูมากัดกินค่ะ ใครสนใจนะคะ ห้าร้อยได้เยอะมากเลยนะคะ ไปเพาะใครไม่ทราบวิธีการเพาะนะคะ ก็ อ่าเดี๋ยวแชทหานุชได้ค่ะ แล้วนุชจะส่งวิธีการเพาะให้นะคะ สำหรับ อี พี นี้สวัสดีค่ะ